สวัสดีครับวันนี้ Amulet Ping จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญหลวงปู่ทวด หลวงพ่อทวด รุ่นสามพิมพ์เสมาสองจุดรัดประคตเต็มเนื้อทองแดงรมดำวัดช้างให้ วัดราชบูรณะ ปัตตานีปี สองพันห้าร้อยสี่ แท้ดูง่ายมีร่องรอยงานเชิงช่างแกะบล็อกสดวัตถุมงคลเหรียญยอดนิยมภาคอีสาน เหรียญหลวงปู่ทวด หลวงพ่อทวด รุ่นสามพิมพ์เสมาสองจุดรัดประคตเต็มเนื้อทองแดงรมดำวัดช้างให้ วัดราชบูรณะ ปัตตานีปี สองพันห้าร้อยสี่ แท้ดูง่ายมีร่องรอยงานเชิงช่างแกะบล็อกสดวัตถุมงคลเหรียญยอดนิยมภาคอีสาน นักสะสมรุ่นเก่าๆ มักจะมีการเก็บพระไว้ในกรอบป้องกันการโดนสัมผัสเหรียญจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อตามธรรมชาติ เหรียญมีร่องรอยการแกะบล็อกสดที่ชัดเจนตัวหนังสือคมชัดลึกมีร่องรอยสนิมเกิดจากความเก่าของโลหะแห่งเหี่ยวตามกาลเวลาเปลี่ยนแปลงตามอายุการสร้างของโลหะแท้ดูง่ายจำนวนผลิตน้อยหาพบยากแบ่งปันให้บูชาให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้เป็นคู่บารมีสะสมไว้วันข้างหน้าให้บูชาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าปัจจุบันเหรียญนี้เป็นการครอบครองของ Amulet Ping เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสามจัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ โดยวัดช้างให้วัดราชบูรณะ จังหวัดปัตตานีโดยการจัดสร้างในครั้งนั้นได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวดและผลการใช้งานที่ผู้บูชาต่างประสบการณ์เล่าขานกันไม่รู้จบ ในรุ่นสามนี้มีหลายพิมพ์นิยมหนึ่งในพิมพ์ที่นักสะสมให้ความสนใจมากคือพิมพ์เสมาสองจุดรัดประคตเต็มเนื้อทองแดงรมดำ ซึ่งจัดว่าเป็นหนึ่งในพิมพ์หายากและมีคุณค่าสูงทางประวัติศาสตร์และพุทธคุณเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสามพิมพ์เสมาสองจุดรัดประคตเต็มเนื้อทองแดงรมดำปี สองพันห้าร้อยสี่ ถือเป็นเหรียญยอดนิยมที่ควรค่าแก่การสะสม ด้วยความเก่าแท้จากยุคต้นของการสร้างหลวงปู่ทวดพุทธคุณเข้มขลังพิมพ์ทรงสวย และมีประวัติการจัดสร้างชัดเจนหากพบเหรียญแท้สภาพดีถือว่าเป็นหนึ่งใน ของดีมีคุณค่าทั้งในเชิงพุทธศิลป์และพุทธคุณอย่างแท้จริงไม่เพียงแต่เป็นพระเครื่องที่มากด้วยพุทธคุณและพลังศรัทธาหากแต่ยังเปลี่ยนไปด้วยประวัติศาสตร์และความขลังที่สืบทอดจากพระเกจิผู้เรืองเวทแห่งภาคใต้เหมาะอย่างยิ่งทั้งสำหรับก่อ หาราบูชาคุ้มครองชีวิตและการสะสม เพื่ออนุรักษ์คุณค่าทางจิตใจและมรดกพระพุทธศาสนาท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Amulet Ping ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่นี่ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป วันนี้ Amulet Ping จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญหลวงปู่ทวด หลวงพ่อทวด รุ่นสามพิมพ์เสมาสองจุดรัดประคตเต็มเนื้อทองแดงรมดำวัดช้างให้ วัดราชบูรณะ ปัตตานีปี สองพันห้าร้อยสี่ แท้ดูง่ายมีร่องรอยงานเชิงช่างแกะบล็อกสดวัตถุมงคลเหรียญยอดนิยมภาคอีสาน เหรียญหลวงปู่ทวด หลวงพ่อทวด รุ่นสามพิมพ์เสมาสองจุดรัดประคตเต็มเนื้อทองแดงรมดำวัดช้างให้ วัดราชบูรณะ ปัตตานีปี สองพันห้าร้อยสี่ แท้ดูง่ายมีร่องรอยงานเชิงช่างแกะบล็อกสดวัตถุมงคลเหรียญยอดนิยมภาคอีสาน นักสะสมรุ่นเก่าๆ มักจะมีการเก็บพระไว้ในกรอบป้องกันการโดนสัมผัสเหรียญจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อ ตามธรรมชาติ เหรียญมีร่องรอยการแกะบล็อกสดที่ชัดเจนตัวหนังสือคมชัดลึกมีร่องรอยสนิมเกิดจากความเก่าของโลหะแห่งเหี่ยวตามกาลเวลาเปลี่ยนแปลงตามอายุการสร้างของโลหะแท้ดูง่ายจำนวนผลิตน้อยหาพบยากแบ่งปันให้บูชาให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้เป็นคู่บารมีสะสมไว้วันข้างหน้าให้บูชาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าปัจจุบันเหรียญนี้เป็นการครอบครองของ Amulet Ping เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสามจัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ โดยวัดช้างให้วัดราชบูรณะ จังหวัดปัตตานีโดยการจัดสร้างในครั้งนั้นได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวดและผลการใช้งานที่ผู้บูชาต่างประสบการณ์เล่าขานกันไม่รู้จบ ในรุ่นสามนี้มีหลายพิมพ์นิยมหนึ่งในพิมพ์ที่นักสะสมให้ความสนใจมากคือพิมพ์เสมาสองจุดรัดประคตเต็มเนื้อทองแดงรมดำ ซึ่งจัดว่าเป็นหนึ่งในพิมพ์หายากและมีคุณค่าสูงทางประวัติศาสตร์และพุทธคุณเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสามพิมพ์เสมาสองจุดรัดประคตเต็มเนื้อทองแดงรมดำปี สองพันห้าร้อยสี่ ถือเป็นเหรียญยอดนิยมที่ควรค่าแก่การสะสม ด้วยความเก่าแท้จากยุคต้นของการสร้างหลวงปู่ทวดพุทธคุณเข้มขลังพิมพ์ทรงสวย และมีประวัติการจัดสร้างชัดเจนหากพบเหรียญแท้สภาพดีถือว่าเป็นหนึ่งใน ของดีมีคุณค่าทั้งในเชิงพุทธศิลป์และพุทธคุณอย่างแท้จริงไม่เพียงแต่เป็นพระเครื่องที่มากด้วยพุทธคุณและพลังศรัทธา หากแต่ยังเปลี่ยนไปด้วยประวัติศาสตร์และความขลังที่สืบทอดจากพระเกจิผู้เรืองเวทแห่งภาคใต้เหมาะอย่างยิ่งทั้งสำหรับก่อ หาราบูชาคุ้มครองชีวิตและการสะสม เพื่ออนุรักษ์คุณค่าทางจิตใจและมรดกพระพุทธศาสนาท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Amulet Ping ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่นี่ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป